แม่คะแม่คะแม่จำอันนาได้ไหมอันนามาถึงบ้านเราแล้วค่ะเดี๋ยวหนูออกไปรับอันนาแป๊บนึงนะ อันนาเข้ามาสิจ๊ะสวัสดีจ้าฮันนาฉันดีใจจังเลยนะที่เธอมาบ้านฉันวันนี้นะฉันก็ดีใจเหมือนกันจ้ามานี่เข้ามาเลยเอ้าวันนี้เธอมีอะไรมาฝากด้วยนะอ๋อฉันมีสมุดวาดภาพระบายสีแล้วก็สามารถติดสติกเกอร์ได้ด้วยนะ เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวฉันให้เธอมานั่งที่โซฟาแล้วกันเนาะเดี๋ยวฉันจะเตรียมอะไรมาต้อนรับเธอดีละ เออฉันดีใจนะที่เราได้เจอกันนะที่โรงเรียนสอนขี่ม้าวันนั้นสนุกมากเลยนะการขี่ม้าเนี่ยใช่ใช่ใช่ฉันก็ชอบขี่ม้าเหมือนกันแถมวันนี้เธอก็ตลกเลยเนาะทำไมเธอยังใส่หมวกขี่ม้าอีกล่ะ เอ้าฉันลืมถอดเลยอะจ้ะขอบคุณนะจ๊ะฮันน่าที่เตือนพอดีใส่เพลินไปหน่อยเออลืมไปเลย เออเอาเป็นว่าฉันว่าเดี๋ยววันเนี้ยเธอเตรียมพวกสมุดวาดภาพระบายสีใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นด้วยกันเลยเนาะ โอเคจ้า ดูสิอันนี้เป็นรูปผีเสื้ออันนี้เป็นคอลเลกชันพวกแมลงแน่ๆเลย มีผีเสื้อมีหนอนมีดักแด้ เอ๊ะมันจะติดสติกเกอร์ยังไงนะ เออฉันว่ามันเริ่มน่าเบื่อยังไงก็ไม่รู้น่ะ อันนาเธอว่าไหมว่าเดี๋ยวฉันว่าเราไปหาอะไรทำที่มันน่าสนุกกว่านี้ดีกว่าไหม เออใช่ฮันน่าฉันว่าเราออกไปข้างนอกกันดีไหมจ๊ะฉันว่าอยู่ข้างในบ้านมันอึดอัดยังไงไม่รู้ โอเคจ้างั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยเนาะว่าแต่เราจะไปไหนกันดีนะ เอออันนาเธอเพิ่งมาอยู่ที่เมืองนี้ใช่ไหมล่ะฉันไม่รู้ว่าเธอเคยไปสนามเด็กเล่นของ Playmobil City หรือยัง สนามเด็กเล่นเหรอจ๊ะ เฮ้ยคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะฉันก็ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย ฉันจะมาหลายรอบแล้วแต่ฉันไม่ค่อยมีเพื่อนนะโอ้ยฉันดีใจนะที่ฮันน่าพาฉันมาวันเนี้ยอ้าวจริงเหรอจ๊ะ ปกฉันน่ะมาที่นี่บ่อยมากเลยนะอันนาปกติฉันมากับแฟนฉันที่ชื่อเดฟน่ะ ฮะฮันน่าเธอมีแฟนแล้วหรอโหยจะพูดไปก็เขินนะฉันกับเดฟก็คบกันมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วอะจ้ะเดฟเป็นผู้ชายที่น่ารักสุภาพอ่อนโยนมากๆเลย โอ้ น่าอิจฉาจังเลยเนาะฉันไม่มีแฟนสักทีอิจฉาเธอจังเลยอะโอ๊ยไม่ต้องอิจฉาหรอกเอาเป็นว่าฉันว่าเราไม่ต้องมาคุยกันเรื่องผู้ชายแล้วล่ะเนาะ มันไม่น่ามีไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะจ๊ะ เดี๋ยว สนามเด็กเล่นก็ไม่มีอะไรแล้วฉันว่า ในเมื่อเราทั้งสองคนเนี่ยชอบขี่ม้าใช่ไหมเราก็ไปดูลานคอกม้ากันดีไหมโหเจ๋งไปเลยอะฉันเพิ่งรู้นะว่ามีมุมนี้ของเมืองที่เราสามารถมาดูเจ้าม้าได้ด้วย ดูสินี่ม้าตัวนี้สวยจังเลยดูตัวสีขาวตัดน้ำตาลนี่สิเอ๊ะทำไมฮันน่าจ้าทำไมม้าตัวเนี้ยมันดู ดูกระสับกระส่ายดูมันกังวลอะไรสักอย่างมันวิ่งวนไปวนมาฮันน่าว่าไหม นั่นน่ะสิอันนาทำไมม้าตัวนี้มันอย่างนี้นะดูมันวิ่งไปมาฉันรู้สึกว่ามันกำลังอารมณ์ไม่ดีฉันรู้สึกมันกำลังกังวลอะไรสักอย่างน่ะ ฉันว่าสัญญาณเนี้ยไม่ดีเลยนะ เอ๊ะหรือว่า ฮันน่าจ๊ะฉันว่าเจ้าม้าเนี้ยต้องเป็นม้าแม่ม้าตัวแม่แล้วมันอาจจะกำลังตามหาลูกของมันอยู่หรือเปล่านะ ฮะอันนาเธอว่างั้นเหรอใช่ฉันรู้สึกว่าถ้าม้าตัวแม่แล้วมันไม่ได้อยู่ข้างๆลูกอ่ะมันก็จะต้องตามหาลูกแน่ๆเลยอ่ะไม่รู้ว่าลูกมันหายไปไหนนะสิ เออเป็นไปได้นะน่าจะเป็นม้าสองตัวนี้น่าจะเป็นพ่อกับแม่แล้วมันคงมีลูกมันที่หายตัวไปอ่ะมันถึงได้วิ่งกระสับกระส่ายอย่างนี้ งั้นพวกเราต้องช่วยกันตามหาลูกของม้าแล้วแหละ ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราออกตามหาลูกของเจ้าม้ากันเลยเนาะ เอ๊ะอยู่ไหนนะเราต้องช่วยเจ้าแม่ม้าหาลูกม้าของมันให้เจอนะเนี่ย เฮ้ยฉันกลัวว่าเจ้าม้าจะถูกลักพาตัวไปหรือเปล่านะ ไม่หรอกมั้งเอ๊ะเดี๋ยวเราต้องไปตามหาเราแยกกันหาจ้ะ อยู่นี่หรือเปล่าเอ๊ะอันนาอันนาฉันเจอเจ้าลูกม้าแล้วจ้าเจ้าลูกม้าคงหลงทางน่ะหลบอยู่ใต้ต้นไม้นั่นไงอันนามาทางนี้แล้วอันนามาทางนี้นี่ไงจ๊ะเจ้าลูกม้ากลัวอะไรก็ไม่รู้น่ะไปยืนแอบอยู่หลังต้นไม้ ฉันว่าเราต้องค่อยๆต้อนมันออกมาเนาะ นี่เจ้าม้าเจ้าม้าน้อยออกมาสิออกมาสิ ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับไปหาเจ้าแม่ของเธอนะจ๊ะ มามะมามะเจ้าม้าไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะจ๊ะ โอ้ยในที่สุดเราก็ตามหาลูกมันจนเจอจนได้เนาะดีจังเลยก็ต้องคืนลูกม้าเข้าคืนให้กับพ่อกับแม่ของม้านะจ๊ะฉันดีใจจังเลยอ่ะเหมือนวันนี้เราได้ทำความดีอีกหนึ่งชิ้นแล้วเนาะ